ประโยชน์ที่หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับรูปลั๊กไฟตรงนี้ มันมีประโยชน์ยังไงไปชมกันเลยฮะ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องสาระงานช่างเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเตรียมหัวปลั๊กไฟมาหนึ่งหัวนะครับ ซึ่งเป็นแบบ เจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ หลายๆท่านเนาะใช้งานมานานนะครับ แล้วก็เห็นรูตรงนี้เนี่ย อาจจะสงสัยนะครับ ว่ารูตรงนี้เนี่ยเขาเจาะมาทำไมเจาะมาเพื่ออะไรนะครับ สังเกตดูนะครับปลั๊กไฟที่เราใช้กันเนี่ยบางหัวก็มีรูบางหัวก็ไม่มีรูนะครับ แล้วรูที่เขาเจาะมาเนี่ย เขาเจาะมาเพื่ออะไรมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ วันนี้ฮะสาระงานช่างจะพามาแบ่งปันความรู้ในส่วนนี้นะครับ ว่าเขาเจาะมาทำไมเนาะ โอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ประโยชน์ข้อแรกนะครับของรูตรงนี้เนี่ย เวลาเราใช้งานปลั๊กไฟนะครับ เสียบลงไปแบบนี้เนาะ เพื่อต้องการให้การใช้งานปลั๊กไฟที่เราเสียบลงไปเนี่ยแน่นขึ้นนะครับ อันนี้คือประโยชน์ข้อแรกเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่ามันล็อกมันแน่นได้ยังไง เนี่ยผมได้ทำการเตรียมตัวนี้มานะครับ ซึ่งลักษณะของปลั๊กไฟนะครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตได้ว่าขาในส่วนนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ 3 ขานะครับ ปลั๊กไฟแต่ละรูเนาะ การล็อกของ ขาปลั๊กตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ รูมันจะอยู่ตรงปลายใช่ไหมเกือบปลายเลยเนาะ ขาที่มีหน้าที่ล็อกก็คือตัวนี้นะครับ สังเกตตรงนี้เนาะมันจะเป็นเหลี่ยมๆตัวเนี้ย มีหน้าที่ในการล็อก รูตรงนี้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบแบบนี้ให้ดูเนาะ สังเกตดูนะครับแล้วเราเสียบลงไปมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนรูเนี่ย มันจะมาอยู่ช่วงนี้พอดีเลย นะครับ เพื่อให้ ขาปลั๊กที่เราเสียบลงไปเนี่ยล็อกอยู่กับตัวนี้แล้วก็แน่นขึ้นนะครับ อันนี้คือประโยชน์ข้อแรกของมันเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ประโยชน์ข้อที่2นะครับ ปลั๊กไฟนะครับที่เราเสียบลงไปแบบนี้นะครับ ปลั๊กไฟบางรุ่นเนี่ยหรือว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีตัวกดล็อกด้านข้างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เอารูปนะครับขึ้นโชว์ด้านข้างนี้ให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นเนาะปลั๊กไฟบางรุ่นนะครับ ก็จะมีตัวกดล็อกด้านข้างนะครับเวลาเราใช้งานปลั๊กไฟพวกนี้เสียบลงไปกดล็อกนะครับ อันนี้คือประโยชน์ข้อที่ 2 ของมันนะครับ ประโยชน์สุดท้ายนะครับ ที่เขาผลิตมาให้มีรูแบบนี้เนี่ย สำหรับครอบครัวหรือว่าบ้านหลังไหนนะครับ ที่มีเด็กมีลูกหลานเล็ก ๆ นะครับ ชอบเล่นอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย มันจะมีกุญแจนะครับสำหรับล็อกรูพวกนี้นะครับ เอาไว้ล็อกไว้นะครับกันความปลอดภัยนะครับ หรือว่าประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือล็อกกุญแจไว้ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าตัวไหนเนี่ย หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนนะครับ ที่เราไม่อยากให้คนอื่นใช้งานนะครับ เวลาเราไม่อยู่เนี่ย เราก็สามารถนำกุญแจมาล็อกไว้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นมันใช้งานอุปกรณ์ของเราในแค่นี้เองนะครับ ประโยชน์ของมันง่าย ๆนะครับ สำหรับท่านไหนเนาะที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้ว มีประโยชน์อันอื่นอีกก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับ มีประโยชน์มากกว่านี้แบ่งปันกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันคลิปสั้นๆนะครับ ความรู้ง่ายๆนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ ที่สงสัยกันนะครับ ให้หายสงสัยเนาะ โอเคนะครับ ใครชมคลิปนี้อยู่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ โอเคนะครับ แล้วเราเจอกันใน EP ถัดไปครับผม